สวัสดีครับวันนี้เรามารีวิวของเล่นกันนี่อันนี้เรียกว่า cow นะครับก็คือวัวนั่นเองนะครับเราต้องวิ่งแข่งกับใครดีต้องวิ่งแข่งวัวกับควายนะครับวิ่งแข่งกันดูนะครับ นี่ ดูที่ let's go โว้ โว้ นี่ใครถึงปลาดาวก่อนชนะถึงปลาดาวก่อนชนะโอ้ควายถึงก่อนนะครับอืม อ่าควายถึงก่อนนะควายได้เข้ารอบเดี๋ยวจะเอาใครมาแข่งกับเจ้าควายดีเอาเจ้า dog สุนัขตัวนี้ดีกว่าอ่า ไป one two three let's go โอ้เอาโอ้ย dog สุนัขวิ่งโคตรเร็วเลยดูสิโอ้แซงไปแล้วอ่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวบ้างดีกว่าเราเบื่อแล้วนะครับ นี่อันนี้ dinosaur ก็แข่งกับ dinosaur เหมือนกันนี่ อืมโอ้
ช้าพอกันเลย
ตาพอๆกันอ่ะ ต่อไปก็นี่ นี่นี่นี่ elephant เออนี่คู่สุดท้ายถ้าก็คือเจ้า zebra zebra ม้าลายอ่าเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูคู่สุดท้ายเรามาชมนี่ก่อน นี่อันนี้เขาเรียกว่าปลาดาว นะ อืม อืมอ่ะโอเคนี่ดูสองตัวนี้แข่งกันนะครับ อืม ดูนะครับ ว้าวโอ้ โอเค bye bye สีส้มเร็วมาก